สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมพบกันอีกแล้วนะครับโอ้โหแดดแรงเหลือเกิน
แดดแรง
นะครับหลังจากคลิปเมื่อวานนะครับ เราได้ทำการฝึก ในเอ้ยไม่ใช่ฝึกดิเราได้ทำการเล่นเกมไปนะครับ
เล่นเกม
วันนี้เรามีการ ฝึกเราจะมาฝึกกันแทนนะครับ เพราะว่า
challenge ครับ
น้องๆแถวบ้านเนี่ยได้มีกระแสข่าวมาว่ามีคนแบบน้องๆใส่ชุดดาบปราบอสูรดาบพิฆาตอสูร
ใส่เป็น costume เลยอ่ะ เต็ม
เรียกว่าเท่เท่เราไม่มีไงไซส์ใหญ่เกินแล้วใส่ก็ไม่ได้แล้ว
เต็มยศ
เราก็เลยมาฝึกทำการเป็นวิชาดาบแทนแล้วกัน เดี๋ยวเรา3คนนะครับ จะ ฟันอากาศ100ครั้งด้วยท่อไอเนี่ยมันเรียกอะไรสักอย่างเจอพอดี
คนละ100หรือว่ายังไง
รวมกันให้ได้ 1,000 ครั้งครับ เดี๋ยวก็จะนับแล้วเราจะอัดคลิปแบบยาวไปเลยไม่มีเพลง
1,000
แล้วดูซิว่าเรา3คน จะไหวกันไหม <laughs>
สำหรับ
ใครจะล้ากัน
ใครจะได้เยอะที่สุด
ผมไหว
เฮ้ยอ้าวคนเดียวเลยไหม
เอาคนเดียวเลยเอาท้าเอาเลยกล้องเป็นพยาน
ได้มาสิ
เดี๋ยวดูกันว่าไหวแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวจะเริ่มจาก
เอานะครับตอนนี้นะครับเริ่มจากผมนะครับ
ไว้
ไบค์ก่อนเลยดูซิจะได้กี่รอบไหนบอกจะทำคนเดียว1,000 ครั้ง
นับเองนะ
500 500แล้วกัน
นับเองนะ
เฮ้ยเอา500เลยเหรอ
นับเองนะ
เฮ้ยเองจะให้พวกพี่สบายกันเกินไปแล้วอ้าวลองดูเอาไป
3 2เริ่ม
เฮ้ยไม่ใช่ดิ
เฮ้ยเอา
อย่างนี้สองมือเขา
เอาไหม
ขึ้นสุดลงสุด
ลงอย่างนี้เขาลงอย่างนี้
take สอง
ขึ้นสุดลงสุด
take สอง
ดาบปราบอสูรเวลาปราบอสูรป้าแกอย่างนี้เหรอ
เวทมนต์ไงครับแฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่ก็ดาบปราบอสูรคนละเรื่อง
โอ้คนละเรื่องคนละเรื่อง
นี่
ขึ้นสุดลงสุด
อย่างนี้
นับหนึ่ง
เหมือนฟันดาบเหมือนฟันดาบขึ้นสุดลงสุด
อย่างนี้ได้ไหม
เฮ้ยโอ้โหจะเอาแล้วแต่ขอให้เหวี่ยง ให้มันเป็นองศาประมาณนี้ ลุย
1 2 3
นับเท่าไหร่ เท่าไหร่แล้ว
5
20เท่าไหร่22 3 24 25 26 7 8 9 30 4 5 6 7 8 9 3 4 4 4 5แหมจะพันเดียวแอบอะไรแล้ว
50
2 3 4 5 6 7 1 7 2 7 3 7 4 7 5 7 6 7 7 7 8 7 9 8 10 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 7อ้าวอ้าวอ้าว
หัวเป็นชาวล็อกได้เลยเนี่ย90
ยังเปลี่ยนใจไหมจะทำคนเดียวเหรอ
ผมขอ100แล้วกัน
อ้าวมา
ไม่ไหวแล้ว
ไป100 เอาพี่นิวแล้ว
พี่นิวต่อเลย
นี่ท่ามันต้องได้
ขอส่งต่อให้พี่นิวครับ
ดู 100 แล้ว
ท่ามัน ต้องได้เราจะเป็นดาบปราบปีศาจ มา
นี่ไหมผมไม่เห็น
ว้าว
โอ้แรงยัง
ไม่ได้ปะไปกันเลยครับ24นะเมื่อกี้นะครับ
ใหม่ไม่เป็นไร
ต่อครับ
รอต่อ
25 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 2 8 2 5 40 41 42 43 44 50 50
เอาละพลังเริ่มหมดละ ต้องฝึกพลังหน่อยต้องฝึกพลังหน่อยแล้ว ใครเขาสั่งอะไรกินอ่ะ
แก ใครสั่งอะไรกินอีกแล้วเนี่ย
นี่ เมื่อวานก็มาวันนี้ก็ยังมา
81 82 10 9 1 9 2 3 9 4 9 9 100
บอสต่อ
ไปโอ้โห
ในการก่อน
200 200
บอสจะมานะครับขอถามความรู้สึกหน่อยครับ
โอ้ แบ่งกันดีแล้วครับคนละพันไป
เรียกได้ว่ากล้ามขึ้นเลยไหมอ่ะ
ได้สวัสดีครับ โอ้
บอสไหนเบ่งกล้ามโชว์ครับเบ่งกล้ามโชว์กล้องหน่อย
ไม่ไหวครับเหลวแป๊บนึงเหนื่อย
2 3
นับเองนะ อย่าหลุดมือนะเว้ย โอ้โห
50
เฮ้ย50แล้วเหรอไวจัง
หวังว่ากล้องน่าจะได้ยินนะเสียงพี่นิวอ่ะหอบแพกหลังกล้อง
ไม่ไหวเหนื่อย เดี๋ยวไปกอเป็นเร็วๆอยู่แล้วไง แล้วใส่ทำนองไป
แล้วก็เอาช็อตตอนเหนื่อย เอาช็อตตอนเหนื่อยมาแก้
โอ้ยเหนื่อยจริง โอ้
100แล้ว
ปวดแขน
นี่ตาอันใหม่แล้วเหรอเนี่ย100แล้วอยู่นะ เท่าไหร่ละ
120
120
นั้นทำเท่าไหร่ดี
ไปเอง
180
เฮ้ย180เลยเหรอ
180 ก็กลายเป็น500
จริง
เฮ้ย สบายมันจะสบายเกินไปแล้ว
พร้อมกัน
โห โหสุดยอด180เลยเหรอ เดี๋ยวพี่ช่วยก่อน 1 2 3 4 6 7 8เหลือ170แล้วสู้ๆเหลือ170แล้วสู้ๆ
นึกว่าจะช่วยผมสัก80
สู้ๆไปอีก170จะได้เป็น500ครึ่งทาง
130ใช่ไหม ใช่130ต้องล้า รับทันไหม
นับอยู่ไหมนะ
กล้ามขึ้นกันเลยทีเดียว ไม่มีแรงแล้ว กินโตเกียวยังไง
หอมจริง อะไรละ
80วิ
อะไร โดนหัว เท่าไหร่ละ
จำไม่ได้85โดนหัวแล้วจำไม่ได้ 100
อีกเท่าไหร่
30ไม่ใช่ดิอีก70
70ถึงจะ500
แต่กี้พี่นิวทำแค่ไหน
70เดี๋ยวพี่จัดการเอง
แล้วไม่ต่อครับพี่ผ่อนได้ไหมวันนี้ 500
70 70เดี๋ยวพี่จัดการเองเฮ้ยผ่อนได้ไงล่ะวันหนึ่งพันหนึ่งเราต้องทำไม่ได้ดิอีก70ใช่ไหมจะเป็น500 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
7 นาทีผ่านไป กำลังครึ่งทางเลย
500
7 นาทีครึ่งทาง
ครึ่งทาง 7 นาทีครึ่งทางอ่ะ ต่อไป
ฮะ
บอส
เท่าไหร่ทุกคน
ครึ่งทางแล้ว
เท่าไหร่ดี
ครึ่งทางแล้วแล้วแต่ไม่ไหวแล้วโอ้ย
เราอะไม่เหมือนแบบตอนแรกๆเลยเห็นวิ่งมาอะไรอะเอาเบาอะช้าเร็วหน่อย ไม่เร็วแล้วเร็วแล้วนะ
นับอยู่นะอย่าให้นี่นะอย่านับพลาดนะ
แล้วพลาดคนดูนับนะคนดูนับอยู่นะ50
ไม่เหนื่อย
7 8 9 10 11 82 83 84 85 87 88 89 90แรงหายอะไรเนี่ย 9 2 3
600ไปต่ออีก400
รอบนี้ขอแบบโชว์กล้ามหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย เอาว่ะ600อีก400นับอยู่ปะ ระวังหลุดมือนะ เท่าไหร่แล้ว
100
100ครบ700ครั้ง ต่อไป ถ้าพี่ทำอีก100ก็เป็น800เฮ้ยใกล้จบแล้วใกล้ครบ 1,000ใกล้ครบ
ร้อยไปคนละ100
1,000 ครั้งแล้วหัวอากาศ ไป
ถ้าคุณเขาได้จริงๆ สุดท้ายครับสับยังไว
90 90แล้ว
อีกที
อีกที800 ครั้งเหลืออีก200
ไหวไหมครับคุณบอส200 ที
เอานี่ไป
อีก200 ครั้ง
เดี๋ยวผม10 ที
เฮ้ย ผัดกันเหนื่อยพักเหนื่อยก็
50ก่อนได้ไหม
เอาได้พักก่อนกันเลย
โอเค
50มั้ย
เอาไม่ใช่ใบเหรอ พี่นิวไหวพี่นิวไหว ไป อีก49
ไป49 49 ครั้งจะได้เป็น900
มีคนล้มหลังกล้อง
1 2
เฮ้ยช้าไป
3
เดี๋ยวคลิปยาว
เจ็ด 11 นาทีแล้ว
เราไปตัด
ที่เราทำครึ่งที่7 นาที เราต้อง
พูดเปิดพูดปิดอีกเดี๋ยวมันกอให้เร็วขึ้นอีก2 เท่าอีก เท่าไหร่ เท่าไหร่
เท่าไหร่
ลืมนับใหม่นะ
คน10 10
10เหลืออีก100 ครั้งแล้วบอกเดี๋ยวเราจะขบวนเดี๋ยวเราจะ เท่าไหร่ เท่าไหร่แล้ว
49
ฮะ49 ครั้งโอเค เหลืออีก100 ครั้ง อีก100 ครั้งเดี๋ยวพอในฐานะที่พี่เป็นคน เปิดคลิป พี่จะแบ่งให้ทุกคนเท่ากันเอง
ได้
เรียบร้อยอ่ะคนละ48ลุย บายไป
อ่ะ
48
เมื่อกี้เพิ่งทำไป49นี่48
เออลุย
47
นี่ดู จบเอง
เฮ้ย
49ฮะ49
47แล้ว46เนี่ย
46 46 46
ใจปะติว มึงเองอ่ะ
ปลาซิวนี่ตัวเล็กๆป่ะพี่นิว
45อ้ายไม่ได้จบ
45
เอาใช่ไหมเอาใช่ไหม
45
เออ
1
44
2
43 42 41 40
เลขไม่สวย
39เฮ้ย
นี่จบ50เอง
38 37 36 35 34 33 32 31 30
หวยอะไรหวยอะไรหวยอะไรหวยออก29อะไรกัน
28 27 26 25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10
พอจบนี้ก็อีก 50
ขอท่าสวย
9
8
8
7
7
6
6อุ้ย
แตกไหมแตกไหม
5
4
4
3
3อ่ะ3ทีสุดท้าย2 1สุดท้าย ขอท่าแบบไม้ตาย หันมาทางกล้องด้วยเหมือนศัตรูเป็นกล้อง
2
อีกทีนึงอีก50
ฮะ
อีก50
950
950แล้ว
ฮะ
951
นี่ครบแล้วไม่ใช่เหรอ
ครบแล้ว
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 ครบแล้ว ครบครับ
เรียบร้อยครับ
อะไรเนี่ย
1,000 ครั้งเรียบร้อย
เกือบเหนื่อยฟรีเลยอ่ะ
ท่านแน่เป็นไงครับผมกับการฟันอากาศ 1,000 ครั้งในการฝึกวิถีการเป็นดาบปราบอสูรของเรา ไอ้นี่แม่งหวดซะท่อผมแตกเลย
พอดีแบบแรงผมเหลือครับ
ต้องทำลายข้าวของไหม นะแต่ทีนี้นะครับสำหรับการฝึกครั้งต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวต้องมารอติดตามกันนะครับ
หรือจะเป็นการเล่นหรืออะไร
แล้ว story หรือจะเป็นการละเล่น หรือจะเป็น story เกี่ยวกับเราอยากฝึกเฮ้ยการ์ตูนเรื่องนี้มันฝึกวิธีนี้แล้วมันเก่งว่ะแต่เราจะมาฝึกบ้างเดี๋ยวมาฝึกเดินบนน้ำแบบนารูโตะ
นะ
แต่ว่าถ้าใครมีอะไร
ขอฟังใหม่ครับ
ไม่มีอาจจะทำไม่ได้อาจจะเต็มที่ก็คือเอาน้ำมันราดให้เปียกแล้วก็วิ่งลื่นหัวแตกกันไป แต่ก็เดี๋ยวดูกันว่าเราจะมาทำอะไรกันต่อนะครับในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ